โอ้ยพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งไข่อีหยัง อย่างหนึ่งอย่างน้องครับ ผมก็บอกบ่ได้ครับพี่น้อง ว่าไข่อีหยังครับ อยู่พุ่นครับ อยู่พุ่นอยู่ผงอุ้มคุ้มอยู่หม่องอันอยู่หม่องโพ้น อยู่หม่องอันคู่สานั่นครับ อยู่ทั้งพุ่นละครับ โอ้แถวนี้มันหกครับ ดีเด้อผมมาตัดหญ้าออกก่อนผมที่สิว่านเขาครับ พุ่นครับ สาน้ำที่ผมมาใส่ปลา ใส่เบ็ด มันก็หกครับมันคู่สากะ แถวนี้ก็หกครับ เบิ่งเนี่ยครับ เป็นสา ตาแดงครับ สาตาที่อยู่ข้างหน้าครับ นั่นครับพี่น้อง โอ้ ผมพาไปเบิ่งครับ มันมีอยู่หลายกล่องเลยพี่น้อง อุยนั่นครับอันนี้พ่น โอ้โห พ่นใหญ่เป็นตะยานนี่ครับพ่นนี่ครับ นั่นครับ ไข่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ไข่ที่ผมเห็นแรกๆก่อนครับนั่นครับ เห็นบ่ครับ ขาวๆนั่นครับ นั่นครับพี่น้อง นั่นครับไข่ คุณครับ หน่วยหนึ่ง ไข่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับบัดนี้ โอ้ย มาเบิ่งทางพี่ครับ มาเบิ่งทางพี่ครับพี่น้อง อุ้ยไข่หยังครับ พี่น้องนั่นครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ นั่นครับขาวๆ นี่ครับอันนี้อยู่หมองนี่ครับ อันนี้ก็ไข่หนึ่งครับผมนี่ นี่นี่พี่น้องนี่ นี่นี่นี่ นี่ นั่นครับ อยู่หมองหันหลายเลยครับ เมื่อกี้เนี่ยผมพาพี่น้องเบิ่งอยู่ทั้งนั้นครับผม นั่นครับ นี่ครับนี่นี่ครับผม นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ พี่น้องว่าไข่ยังครับ เดี๋ยวจับเบิ่งครับ นี่พี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ครับ ไข่มัน ไข่มันสิ เงาเงาลีลี่ครับ คือกันกับลีลี่จังใดคือกันกับในบักมี่นั่นครับพี่น้อง ขาวขาว โอ้ย มันไข่หยังครับนี่ หลายเลยครับ ไข่งูดิครับ เบิ่งนะครับ โอ้ย จะเป็นไข่งูนี่ ตัวแม่มันที่ตัวใหญ่ส่ำใดพี่น้องว่า หรือว่าบ่แม่นไข่งู แต่บ่เป็นไข่งูกัน มีอย่างหนึ่งกับไข่แล่นครับพี่น้อง แต่ไข่แล่นมันบ่น่าขาวจังซี่นะครับ ผมก็เคยเห็นไข่แล่นอยู่ครับ เพราะว่าอยู่เทิงภูแต่ก่อนไปเฮ็ดสวนมัน ไข่แล่นมันก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่มันขาวมันคือบ่ขาวจังสีนะ ไข่แล่นที่ผมเห็นแต่ก่อน นี่ครับเป็นหนังๆเด้อพี่น้อง นั่นครับ นี่นี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยเดี๋ยวจะถอยออกมาก่อนครับ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งชัดๆครับ ผมจะเบิ่งทั้งนั้นครับว่ามันมีอีกบ่ นี่ครับ อุ้ย ผมจะมนเขาไปเอาตัวนั้นออกมาเลยครับ แต่ผมบ่กล้าไปครับ นี่พี่น้อง นี่ เป็นหนังหนังครับ เป็นหนังหนัง ไงซัมโปรตีนนี่แหละครับ ประมาณนั้นครับผมเป็นลี่ลี่ครับ เป็นลี่ลี่คือใน คือในบักหมี่นี่ครับ จากอันละหนึ่ง สาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบหน่วยครับ ผมเห็นอยู่สิบหน่วยครับ อยู่สิบเปลือกครับผม โอ้ย ยังเนาะ พี่น้องเลย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวทิมไว้ดีแล้วครับ ยัน ความคิดผม มันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นไข่แล่นครับ เพราะว่า แถวสารคามแถวบ้านหนองหว้านี่หมองนั้นอยู่ในหน้าผมเป็นอุ้มคุมนี่ ยามนี่ครับมันสิมีแล่นลงมาอยู่ครับ มีแล่นลงมาตอนจบปูมาวัดป่าอยู่ครับเพิ่นเห็นอยู่ครับ อาจจะเป็นไข่แล่นก็ได้ครับ แต่ก็บ่แน่ใจ ไข่แล่นบ่น่าสีขาวๆครับ มันน่าสีสีน้ำตาลจักหน่อยครับผม เฮ้ยแต่เป็นไข่งูนี่พี่น้องเอ้ยมันสิบ่โตซ้ำพี่บ่ครับ ไข่นี่คือมาไก่หู้เนาะนี่ เบิ่งนี่ครับพี่น้องหู้กะ ใหญ่ล้มแขนพุ่นครับ เฮ้ย โอ้ ผมเก็บมาร่วมกันครับ หกไข่พี่น้อง เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ เป็นหนังหนังครับนี่ เฮ้ย จะไข่หยังครับเดี๋ยวออกไปก่อนครับพี่น้องเสียวๆครับ ยานว่ามันบ่แม่นไข่แล่นคือผมสันนิษฐานครับอ่ามันเป็นไข่งูนี่เว้ยเอาไปอันนึงครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งทางนี้ครับ ทางที่ผมเห็น ไข่มันอีกสามอันครับ เป็นโพ่นเด้อพี่น้อง โพ่นครับ โอ้ยโพ่นบักไงครับ นั่นครับ เดี๋ยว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  นั่นครับนั่น สามอันนั่นครับ เฮ้ย ออกมาก่อนครับพี่น้องออกมาก่อน บ่ไหวครับบ่ไหวแบบนี้ ปล่อยไว้นั่นล่ะครับพี่น้อง บ่น่าไว้ใจครับเอาไว้หันละผมเอามาไข่หนึ่งครับ <laughs> ผมเอามาไข่หนึ่งผมตั้งใจว่าสิเอาไปถามตาเฒ่าครับ กับบ่ฮู้ว่าไข่หยังครับผมอยากฮู้เดี๋ยวผมสิเอาไปถามตาเฒ่าครับ ว่า มันเป็นไข่แล่นคือผมว่าหรือมันเป็นไข่งูครับอู้จะเป็นไข่งูนี่เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งครับ งูมันจะเป็นงูหยังล่ะพี่น้องว่า อุ้ย เฮ้ย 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 หยัง เฮ้ย เฮ้ย